คือคำว่า VUCA World นะครับ คือ โลกยุคผันผวนซึ่งประกอบด้วยอะไรบ้าง VUCA World นะครับ หรือว่าโลกยุคผันผวนเนี่ยไอตัวเนี้ยนะครับเรามารู้จักกันตอนที่มันเกิดโควิด สิบเก้า ขึ้นมานะครับพอเกิดโควิด สิบเก้า ขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วคำนี้นะครับเขาเริ่มใช้กันมาก่อนหน้านี้ แต่ว่ามันเป็นที่นิยมก็คือมันเกิดขึ้นในช่วงของโควิดนะครับเหตุการณ์โควิดเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่มีใคร อ่าไอ้ส่วนทางแพทย์ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าคนโดยทั่วไปโดยสามัญสำนึกทั่วไปนะ เขาไม่เคยคิดกันมาก่อนนะครับ ว่าอยู่ดีๆมันจะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นมาใช่ไหมครับเพราะเหมือนผมเนี่ยผมเห็นข่าวตอนแรกก็คือเห็นที่จีนที่อู่ฮั่นนะครับ อยู่ดีๆที่เป็นภาพข่าวว่า คนติดโรคแล้วเดินเดินนะครับ ล้ม ขึ้นมาลุกขึ้นมาเดินเหมือนกับ อ่าเขาเรียกอะไรนะไอ เหมือนเหมือนเหมือนกับ อะไรที่เอามาทำเป็นหนังนะครับ ก็คือเป็นเป็นผีดิบอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันน่ากลัวมากตอนนั้นนะครับ เนี่ยคือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มันรุนแรงนะครับ แล้วมันเกิดขึ้นอย่างที่ ไม่เคยคาดคิดกันมาก่อนนะครับคำว่า VUCA World มาจากตัว V นะครับ Volatility ก็คือความผันผวนยากจะคาดเดาเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันไม่ทันตั้งตัว นะครับ U นะครับ U มาจากคำว่า uncertainty ก็คือมีความไม่แน่นอนสูงไม่ชัดเจนยากจะอธิบาย แล้วก็ C นะครับมาจากคำว่า complexity ก็คือความซับซ้อนสูง มีปัจจัยมากมายที่ต้องนำมาพิจารณาประกอบการตัดสินใจนะครับ แล้วก็ A นะครับ ambiguity นะครับก็คือมีความคลุมเครือเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนยากจะคาดเดาผลลัพธ์ได้นะครับ ซึ่ง เราก็เอามาเป็นเครื่องมือเอามาเป็นตัว ที่มาประกอบในการจัดทำแผนของประเทศด้วยนะครับ เรื่องของ VUCA World เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องจำ จำว่าไอ้คำว่า VUCA เนี่ย V U C A นะมันมาจากคำว่าอะไรบ้าง แล้วก็จำว่าตัว V นะครับ หมายถึงอะไรตัว U ตัว C ตัว A หมายถึงอะไรนะครับ นี่คือ สิ่งที่จะต้องจำเพื่อเอาไปใช้ในการสอบ ต่อไปตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองคำว่า ออคุสนะครับ บางคนก็อาจจะอ่านว่าออกัสนะครับ ก็แล้วแต่ก็แล้วกันนะครับคำว่าออคุสเนี่ยนะครับ มันมาจากการรวมตัวกันของสาม ประเทศนะครับสามประเทศในที่นี้นะครับ A A ก็มาจากออสเตรเลีย ยู เค United Kingdom ก็คือสหราชอาณาจักร นะครับ แล้วก็ ยู เอส ก็มาจาก อเมริกา เพราะฉะนั้นนะครับ มาออคุสคือความร่วมมือทางด้าน ความมั่นคงทางทหารที่เกิดจากการจับมือกัน ของสามประเทศที่พูดภาษาเดียวกัน ก็คือพูดภาษาอังกฤษนะครับ นั่นก็คือออสเตรเลีย สหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรนะครับ หรือว่า United Kingdom อ่า แล้วก็ ยู เอส United States of America นะครับ ประกอบเป็น พัฒนามาจากการ เครือข่ายพันธมิตรต่อต้านจีนของอเมริกานะครับ อันนี้ก็จุดที่ออกได้ว่าออคุสนะครับ พัฒนามาจากอะไร พัฒนามาจากเครือข่ายพันธมิตรต่อต้านจีนนะครับ ของสหรัฐอเมริกา เกิดจากรวมตัวกันของสามประเทศ แล้วสามประเทศนี้มีเอกลักษณ์เดียวกันก็คือพูดภาษาเดียวกัน ก็คือพูดภาษาอังกฤษนะครับ วัตถุประสงค์หลักก็คือการถ่ายทอดเทคโนโลยีเรือดำน้ำนิวเคลียร์ให้แก่ออสเตรเลียนะครับ จนทำให้เกิดข้อพิพาทกันขึ้น ระหว่างออสเตรเลียอเมริกาแล้วก็ฝรั่งเศสใช่ไหมครับ เพราะว่าตอนแรกนะ ฝรั่งเศสจะไปเออออสเตรเลียนะครับไปทำ เอ็ม โอ ยู ในการจัดซื้อเรือดำน้ำจากฝรั่งเศสเอาไว้แล้วนะครับ พอมารวมกันเป็นออคุสนะครับ ตัวฝรั่งเศส ก็มาซื้อเรือดำน้ำซึ่งเป็นเรือดำน้ำนิวเคลียร์ของอเมริกาแทน นะครับ ออสเตรเลียนะครับมาซื้อเรือดำน้ำของ อเมริกาแทนนะครับทำให้ฝรั่งเศสนะครับก็ขุ่นเคืองนะครับ ขุ่นเคืองเพราะว่า ไหนทำ เอ็ม โอ ยู ไหนจะตกลงกันไว้แล้วว่าจะซื้อของตัวเองนะครับ แต่เขาก็อ้างว่า ไอเรือดำน้ำของ ฝรั่งเศสเนี่ยมันไม่ใช่เรือดำน้ำนิวเคลียร์นะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาซื้อ เรือดำน้ำ ของอเมริกานะครับ สาเหตุที่ ต้องรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีเรือดำน้ำนะครับ เพื่อสร้างแสนยานุภาพ ทางด้านทหารในมหาสมุทรแปซิฟิก เพราะ อเมริกามองว่าในมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยตอนนี้ จีนเริ่มที่จะครองอำนาจขึ้นมาแล้วนะครับ ยิ่งไป เรื่องของการสร้างฐานทัพเรือนะครับของจีนอีก ต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็คือคำว่า Blitz บริกส์คืออะไรนะครับ บริกส์ก็คือกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาที่มีการพัฒนาและการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วนะครับ Emerging Market นะครับ ประกอบด้วย Emerging Market นะครับ ประกอบด้วยบราซิล รัสเซีย และก็อินเดีย จีนนะครับ กลุ่มประเทศกำลังพัฒนาที่มีการพัฒนาและก็การเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว เราจะเห็นว่าบริกส์เนี่ยนะครับ บริกส์เนี่ยมันจะมาจากประเทศที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับมหาอำนาจตะวันตก ก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามกับอเมริกานะครับ อเมริกาครอบครองโลกทั้งในแง่ของทหารทั้งในแง่ของเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นกลุ่มประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่นะครับที่กำลังมี power ใหม่นะก็มารวมตัวกันเป็น บริกส์นะครับ บริกส์มาจากตัว B ก็คือบราซิลนะครับ ตัว R คือรัสเซียนะครับ ตัว I คืออินเดีย แล้วก็ตัว C คือ China นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจำชื่อให้ได้ จำว่ามันเป็นการรวมกลุ่มทางด้านอะไร บริกส์ทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ออคุสทางด้านความมั่นคงทางด้านการทหารนะครับ บริกส์เป็นสัญลักษณ์แสดงการย้ายฐานอำนาจเศรษฐกิจโลกนะครับ จากกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วอย่าง จี เจ็ด มาสู่กลุ่มประเทศกำลังพัฒนาเมื่อก่อนไอ้พวกประเทศกำลังเอ่อประเทศพัฒนาแล้ว จี เจ็ด นะครับก็พยายามรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะรักษาฐานอำนาจความยิ่งใหญ่ทางด้านเศรษฐกิจของตัวเองเอาไว้นะครับผลักดันไอ้กลุ่มประเทศกำลังพัฒนานะครับออกไปอยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับจีนก็ถูกเตะออกมานะครับเพราะฉะนั้นประเทศเหล่านี้นะครับก็เกิดความแค้นนะครับก็ต้องรวมกันเพื่อที่จะเอาก็จริงๆนะครับเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจของอินเดียกับจีนเนี่ยนะครับมันมันใหญ่มากนะครับเศรษฐกิจอินเดียกับจีนอ่าต่อไปนะครับประเทศทั้งสี่มีพื้นที่ร่วมกันมากกว่าหนึ่งในสี่ของโลกนะครับทางอเมริกาใต้นะครับก็บราซิลก็เป็นพื้นที่ใหญ่นะครับทางยุโรปตอนเหนือรัสเซียนะครับก็ใหญ่อ่าเอเชียนะครับติดไปกับยุโรปนะครับก็รัสเซียใหญ่อินเดียกับจีนนี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับทั้งเรื่องของอาณาเขตทั้งเรื่องของคนนะครับก็ถือเป็นเฉพาะพื้นที่นะครับเป็นหนึ่งในสี่ของโลกสี่ประเทศนี้รวมกันแล้วนะครับ พื้นที่มีอยู่สี่ส่วน สี่ประเทศนี้ไป ไปซะหนึ่งส่วนแล้ว ที่เหลืออีกร้อยกว่าประเทศนะครับ เหลือแค่สามส่วน เพราะฉะนั้นใหญ่โตมาก มีจำนวนประชากรรวมกันมากกว่า ร้อยละสี่สิบสามของประชากรโลกนะครับ ถ้าพื้นที่แค่หนึ่งในสี่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นจำนวนประชากร เกือบกึ่งกึ่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะครับ ทั้งในแง่ของ อาความสามารถในการผลิต ความสามารถในการซื้อเรื่องของตลาดก็ใหญ่โตมโหฬารมาก มีสัดส่วน จี ดี พี นะครับ เท่ากับหนึ่งในสี่ของโลก ปัจจุบันเปลี่ยนเป็น บริกส์ เติม S เข้าไปด้วยนะครับ สาเหตุที่เติม S เข้าไปด้วย เพราะว่ามี South Africa นะครับ มาเป็นสมาชิกใหม่ ต่อไปก็ที่สี่ เมอร์โคซอร์นะครับ เมอร์โคซอร์คืออะไรนะครับ เมอร์โคซอร์ก็เป็น การรวมกลุ่มนะครับ ทางด้าน อี ซี ทางด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับ เมอร์โคซอร์คือตลาดร่วมอเมริกาใต้ตอนล่างนะครับ Southern Common Market นะครับ หรือว่าเมอร์โคซอร์ นะครับ เริ่มก่อสร้างร่างขึ้นโดยสนธิสัญญา อาซุเชียนนะครับ อาซันเชียน ประเทศปารากวัยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองห้าสามสี่ หรือตรงกับคศหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ ก็ยุค เก้าสิบ ประกอบด้วยสมาชิก สี่ ประเทศได้แก่ อาร์เจนตินา บราซิล ปารากวัย อุรุกวัย นะครับ แล้วก็ในส่วนของเวเนซุเอลาได้ลงนามเป็นสันธิเป็นสมาชิกตั้งแต่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันหก สมาชิกสมทบได้แก่ชิลี โบลิเวีย เปรู โคลอมเบีย แล้วก็เอกวาดอร์ วัตถุประสงค์ของเมอร์โคซอร์ก็คือมีวัตถุประสงค์เพื่อการเปิดเสรีทางด้านด้านการค้าในภูมิภาค ต่อไปนะครับ ห้า จี เจ็ด จี เจ็ด คืออะไรนะครับ จี เจ็ด มีสมาชิกประกอบด้วยแคนาดา นะครับ แคนาดา ฝรั่งเศส เยอรมัน อิตาลี ญี่ปุ่น สหราชอาณาจักร และ อเมริกา กับสหภาพยุโรปนะครับ รัสเซียเคยเป็นสมาชิกด้วยนะครับ เป็นกลุ่ม จี แปด แต่ได้ถอนตัวออกไปนะครับ มีวัตถุประสงค์ทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมือง และก็อุตสาหกรรม ต่อไปนะครับ กลุ่ม จี สิบ นะครับ คืออะไร กลุ่ม จี สิบ นะครับ ได้แก่กลุ่มมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ สิบ ประเทศได้แก่สหรัฐอเมริกา แคนาดา ญี่ปุ่น อังกฤษ เยอรมัน ฝรั่งเศส อิตาลี เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ นะครับ และสวิตเซอร์แลนด์ มีบทบาทสำคัญในการจัดเงินกู้ให้แก่ ประเทศต่างๆของกองทุนการเงินระหว่างประเทศใน ไอ เอ็ม เอฟ นะครับหรือ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับมีบทบาทสำคัญในการจัดสรรด้านการเงินของธนาคารกลางระหว่างประเทศ นะครับหรือ บิส เพราะฉะนั้น จี สิบ นี่ก็จะไป มุ่งทางเรื่องของ ทุน นะครับ ไปมีบทบาทในเรื่องของ ทุน นะครับ ต่อไป จี เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ จี เจ็ดสิบเจ็ด เป็นกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา นะครับ เจ็ดสิบเจ็ด ประเทศ ที่ยื่นเอกสารแสดงความต้องการความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจต่อที่ประชุมว่าด้วยการค้าและการพัฒนาหรืออังถัดนะครับ ประเทศไทยเป็นสมาชิกหนึ่งใน เจ็ดสิบเจ็ด ประเทศ แล้วก็ปัจจุบันมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสาม ประเทศนะครับ ต่อไป จี เอ็ม เอส คืออะไรนะครับ จี เอ็ม เอส คือ Greater แม่โขง Sub-Region นะครับ Greater นะครับ แม่โขงก็คือกรอบความร่วมมืออนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงนะครับก็ประกอบด้วยประเทศต่างๆที่อยู่ล้อมรอบแม่น้ำโขงนะครับมีอยู่ด้วยกันหกประเทศก็ได้แก่ ไทยนะครับพม่าลาวกัมพูชาเวียดนามและก็ประเทศจีนตอนใต้นะครับที่เป็นต้นกำเนิดเพราะฉะนั้นเราเอาตั้งแต่ต้นกำเนิดของแม่น้ำโขงมานะครับ ตั้งแต่จีนตอนใต้ ผ่านพม่าผ่านลาว นะครับ เวียดนามกัมพูชา แล้วฝั่งตรงข้ามก็คือมีพี่ไทยอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะประกอบไปด้วยหกประเทศ จี เอ็ม เอส เริ่มก่อตั้งขึ้นครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ มีชื่อเต็มว่า จี เอ็ม เอส Economic Corridor นะครับหรือว่าระเบียงเศรษฐกิจอนุภูมิภาคแม่น้ำโขงนะครับก็ชื่อเต็มของมันก็คือ Greater แม่โขง Sub-Region นะครับอ่า Economic Corridor มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการขยายตัวด้านอุตสาหกรรมการเกษตรแล้วก็การค้าการลงทุนนะครับ การบริการเพื่อให้เกิดการจ้างงานยกระดับการครองชีพการถ่ายทอดเทคโนโลยี นะครับแล้วก็การศึกษาการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ที่ส่งเสริมกัน ต่อไปนะครับ ในส่วนของ จี เอ็ม เอส นะครับจะประกอบด้วย กลยุทธ์ สาม ด้านด้วยกันนะครับได้แก่ หนึ่ง สนับสนุนให้มีการเชื่อมโยงระหว่างกัน connectivity นะครับ สอง การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน competitive นะครับแล้วก็การร่วมการรวมกลุ่มในอนุภูมิภาคนะครับก็หลักๆของไอตัวของ จี เอ็ม เอส นะครับก็คือประเทศในกลุ่มนี้นะครับ อาอาศัยที่เขามี ภูมิศาสตร์ร่วมกัน มีทรัพยากรคล้ายๆกันนะครับ ก็จะมาจับมือกันนะครับ มาจับมือกันในการเพิ่มขีดความสามารถ ให้แก่กันนะครับ อย่างเช่น นะครับ ความร่วมมือในปัจจุบันส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเน้นโครงสร้างพื้นฐาน นะครับ เพื่อดึงดูดความ การลงทุนเข้ามานะครับของนักลงทุนต่างชาตินะครับ อย่างเช่นที่สอดคล้องกับของไทยก็คือเรื่องของการคมนาคมไร้รอยต่อนะครับ เพราะว่าจะเป็นการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเช่นถนนไฟฟ้าประปา แล้วก็สะพานข้ามแม่น้ำโขงตามแนวพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ แนวระเบียงเศรษฐกิจ ของ จี เอ็ม เอส จะประกอบอยู่ด้วยสามระเบียงก็คือแนวเหนือใต้นะครับ แนวตะวันออกตะวันตกแล้วก็แนวใต้ ต่อไปนะครับข้อที่เก้า บิมสเต็กนะครับ บิมสเต็กคืออะไร บิมเทคนะครับ บิมเทคก็คือความร่วมมือของ
จากนาฏศิลป์นจุดหกเจ็ด
เจ็ดประเทศ
ส่งรูป
นะครับกรอบความร่วมร่วมมือเจ็ดประเทศได้แก่บังกลาเทศ อินเดีย เมียนมา เนปาล ภูฏาน ศรีลังกา แล้วก็ไทยนะครับ ก็คือจำง่ายๆก็คือบิมสเต็กเป็นความร่วมมือกันของประเทศในเอเชียใต้บวกกับไทยนะครับ เอเชียใต้ก็ตั้งแต่บังกลาเทศ อินเดียนะครับ เนปาล ศรีลังกา แล้วก็บวกบวกกับอาเซียนสองประเทศนะครับ ที่ เป็นเส้นทางเดิน ของศาสนาพุทธมาเนี่ยนะครับ ก็คือ ตัวของเมียนมาแล้วก็ไทย ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประเทศไทยเป็นผู้ริเริ่มและก็ผลักดันนะครับ ประเทศสมาชิกเริ่มแรกได้แก่บังกลาเทศ ศรีลังกา อินเดีย และก็ไทย นะครับ ประเทศที่เข้าล่าสุดได้แก่ประเทศเนปาล และก็ประเทศภูฏาน วัตถุประสงค์นะครับเป็นเวทีเชื่อมประสานนโยบายของกลุ่มประเทศเอเชียใต้ และก็ประเทศไทยนะครับในด้านการลงทุนการท่องเที่ยวเพื่อสร้างความเจริญทางเศรษฐกิจสังคมในภูมิภาค ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเท่าเทียม เพราะฉะนั้นนะครับในแต่ละ ความร่วมมือในแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับผมก็จะ เอาเป็น เรียกอะไรเอาเป็นสรุปในแต่ละด้านแต่ละด้านมานะครับข้อสอบมันก็จะออกประมาณเนี้ยถามก็ใดกล่าวถูกต้องก็ใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ จำไว้หมดนะครับจำไว้หมด ต่อไปนะครับข้อที่สิบ Acme Acme คืออะไรนะครับ Acme มาจากคำว่า อิราวดีนะครับ เจ้าพระยา แม่โขง Cooperation Strategy นะครับ ก็คือเป็น ยุทธศาสตร์ความร่วมมือนะครับ เป็นยุทธศาสตร์ความร่วมมือของกลุ่มประเทศที่ตั้งอยู่ในสามลุ่มน้ำก็คือลุ่มน้ำอิระวดี ลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับ ไม่ใช่ฟาร์มาซีนะครับ ผมใช้ การพิมพ์เพื่อเสียงนะครับ มันก็เลยอาจจะ ผิดไปบ้างนะครับ อิระวดีเจ้าพระยาแม่โขง นะครับประเทศไทยเป็นผู้ริเริ่ม นะครับ ต้องการผลักดันให้พัฒนาเศรษฐกิจ กลุ่มประเทศก้าวหน้าไปด้วยกัน ไอ เอ็ม ที จี ที นะครับ ไอ เอ็ม ที จี ที คืออะไร ไอ เอ็ม ที จี ที คือแผนงานการพัฒนาเศรษฐกิจสามฝ่ายนะครับ ประกอบด้วยอินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทยนะครับ เริ่มต้นขึ้นครั้งแรกก็ในปี สองห้าสามหก มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างสามประเทศนะครับ ไม่มีการใช้ทรัพยากรทางเศรษฐกิจร่วมกัน คือคำว่า VUCA World นะครับ คือ โลกยุคผันผวนซึ่งประกอบด้วย